สวัสดีครับวันนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ BM เฮ้ยไม่ใช่ BMX ครับให้ทุกคนทายว่าข้างในเป็นสีอะไร อ่ะทีมงานช่างมา
ให้ทาย ทีมงานช่างมาทายสีเท่าไหร่ เท่าไม่ใช่เท่าไหร่เป็นสีอะไรคิดว่าสีอะไรพี่เติ้ล
นี่นะตรงนี้ สีอะไร
ให้เกียรติเด็กค่ะ
เอาให้เกียรติเด็กอ่ะเด็กสีอะไรพี่เปิ้ม
แดง แดง
ฮะ
แดง
เฮ้ย
ไปดู
เร้าใจเลยอะ <laughs> สีเขียว
จักรยานผมเลยสีเขียว
โอเค
แผ่นดินคิดว่าสีอะไร
พี่คิดว่าสีอะไร
ไม่รู้
เอาให้เดาให้เดาให้เดาเลือกหนึ่งสีคิดว่าสีอะไร
สักสีนึงสักสีนึง สีอะไร
สีเหลือง
สีเหลือง
โอเคสีเหลือง พี่ปื้มถูกนะครับ หรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวค่อยดู
<laughs>
อ่ะ
มาทางนี้
เพิ่มหยุดก่อน ปวดเปิดทางเลย
สีแดงสีแดง
อ่ะสรุปแล้วพี่ปื้มถูกนะครับเป็นสีแดงนะครับผม
ไหนขอดูหน่อย
ออกเลยอ้าวทีมงานช่างดึงหน่อย
ว้าว
ทำมือหนู
ทีมงานช่างเอาลงหน่อย
เอาหนูไม่ใช่คน
เอาลงลงลง
ตัดไม่ได้พ่อ
อะไรนะ
ตัดไม่ได้
ทำไมอ่ะน้องใหญ่เกิน
เดี๋ยว
ตอนนี้เด็กน้อย
อะไรอยู่บนเอาเลย
มีอะไรอีก
ตอนนี้ชุลมุนมากทุกคนอ่ะต้องเทลงมาที่มันคืออะไรวาง
อันนี้น่าจะเป็นเบรก ก็จะมีบันได
มือไฟมือไฟ
มี อย่าเพิ่งคุณอย่าเพิ่ง
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
บันไดแล้วก็ อันนี้ ตัวนี้
ข้างหน้า ตัวหน้าหรือเปล่า
ไง
ตัวน่าจะตัวเล็ก
ไม่เหมือนด้วย
เท่ากันนั่นแหละ รูนี่เท่ากันหมดเลยอันนี้ที่เหยียบนะครับที่เหยียบ อันนี้สายเบรก
โอ้ยชลมุนจัง
สายเบรก สายเบรก
โอเค
โอเคเดี๋ยวค่อยต่อ อ่ะทีนี้เราก็จะตัด สายเคเบิลก่อน cable tie นะ ทีมงานช่างอยู่ฝั่งนู้นครับ
<laughs> ทีมงานช่างมีความอ่อนอัวมากตัดหน้าตัดหลังอย่างเนี้ย ได้เลย
ขอลองปั่นหน่อยได้ไหม ปั่นได้แน่นอน
อ่ะอันนี้คอ
ขอ
นะคอเขา มีสายเบรกมาให้แล้วข้างใน ตัวนี้
แต่เขาไม่ได้ใส่เฮ้ยเขาใส่ให้แล้ว เออดีอ่ะ
ใส่ให้แล้ว นี่ อันนี้จะเป็น
ถอยถอยถอย
คอนี่เขาเรียกว่าคอโรเตอร์
อันนี้คืออะไร
นะ
อ่ะคอยดูคอยดูก่อน
ระบบ คอตัวนี้เป็นคอโรเตอร์นะ เวลากำเบรกขึ้นปุ๊บมันก็จะหมุน360องศา นะ เพราะนั้นเดี๋ยวค่อยใส่ เดี๋ยวเรามาประกอบคอก่อนนะครับ คอ อันนี้นะครับให้มันมาลักษณะอย่างนี้ เดี๋ยวเราคลายน็อตออกก่อน
ไปกันแล้วค่ะทีนี้โอ้โหโอ้ยโอ้ยทำไมพี่เติ้ลนี้ไม่ได้เลยอะเนี่ย
เรามีทีมงานช่างครับ
ทีมงานช่างหรือ
ช่างเงาะแงะ อ่ะ อันนี้เราจะมาประกอบคอก่อนนะพ่อก็ ศึกษามานะครับก็ไม่เคยประกอบ
ศึกษาแล้ว
ศึกษาแล้วแต่ก็จำได้หรือเปล่าก็ต้องดูช่วยกัน
ในคลิปเขาให้ประกอบคอก่อนเหรอคะ
ใช่ประกอบคอเสร็จแล้วก็มาประกอบล้อเพราะว่า มันจะได้เอาใส่ตรงนี้ไงใส่ตัว มันจะได้อันนี้ใส่สายเบรก
ถ้าหนูเข้าไปพี่เติ้ลตื่นแล้วก็ยกมือขึ้นมา
อ่ะดูนะครับ ให้มันกึ่งกลางยังไงมันจะมีเกลียวตรงนี้เป็นเส้นขีดๆนะเราจะมองไม่ค่อยเห็นหรอก
ไม่เข้าไป
แต่ มองด้วยตาเปล่า นะ เนี่ยเป็นเส้นที่ขีดไว้อยู่มันมีสัญลักษณ์ให้เราประกอบเข้าไปเลย นี้ นี่ให้มา
ขอบคุณพระเยซู ไม่เหนือของพระเยซู
เราใช้อุปกรณ์นะครับหกเหลี่ยมนะครับ ในการที่ขันคอ นะ นี่ขันให้แน่นขันให้สุด อันนี้ก็พ่อก็มือใหม่หัดประกอบ เราไม่รู้ป่ะ มันไม่เหมือนรถธรรมดาทั่วไปนะครับ ที่ว่า คอก็มันจะคนละอย่าง เนาะ อันนี้ดีขนาดไหนที่เขาประกอบมาให้ทุกอย่างครับ เราแค่มาประกอบล้อใส่ล้อหน้าใส่แล้วก็เบรกใส่
แล้วก็เบาะแล้วก็ขาที่ปั่น
ทีนี้เราจะเอา ตัวแฮนด์ตัวนี้นะประกอบเข้ากับโครงตัวนี้ ทีมงานช่างครับจับให้หน่อยครับ
ทีมงานช่าง
เดี๋ยวเรามีขาตั้งอยู่ เราตั้ง
ขาตั้งมาไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าล้อมันยังไม่ได้ใส่ไง มันก็เลยต้องเอียงมาหน่อย
แบบนี้ เขาเอานี้มาให้อยู่แล้ว นะตัวค้ำ นะเราไม่ต้องจับ ให้เสียเวลา ลักษณะการใส่ ให้ ตัวนี้ให้ตรงกับตรงนี้นะครับอย่าใส่อย่างนี้มันใส่ไม่ได้ นะ
ตรงนี้สำคัญ โอเค
สวมลงไป
โอเค
นี่แล้วเราก็ขันน็อตตรงนี้ให้แน่น
เออ
เดี๋ยวนะ มันตัวนี้มันจะหลวมเกินไปเราต้องขันให้สุดก่อน
เอาเลยค่ะ
ตอนนี้เราก็อุ้ยขันให้แน่นอันนี้ต้องเป็นกุญแจเบอร์14นะเบอร์15ไม่ได้
เบอร์14
ใช้เบอร์14ขันให้แน่นนะครับพอตรงนี้อันนี้ยังหลวมอยู่
เมื่อกี้เนี่ยบอกว่าเบอร์15อ๋อเบอร์ 15ไม่ได้
15 มันหลวมต้องเป็นเบอร์14นะโอเค
เออ ยังไงต่อยังไงต่อ
ต่อไปเรามาประกอบ อันนี้สายเบรก นี่เราจะเอาสายตัวนี้นะครับใส่ กับ ตัวคอ ตัวโรเตอร์เขาเรียกว่าคอโรเตอร์ นะขันน็อตลงไปมันมีน็อตเกี่ยวลงไปอยู่ นะครับ ถามว่ามันจะ ดึงขึ้นมาได้ไง ตัวนี้ครับ มันจะมีรูตัวนี้ดึงขึ้นอย่างนี้รอยเบรกมันจะขึ้นอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บขึ้นอย่างนี้นะนี่ดูรูปนะลักษณะการดึงมันจะเบรกปึ๊บนะ เบรกหลังทำงานแล้ว นี่ทำงาน กำเบรกไหน สมมติว่าทางนี้มันอยู่ทางเบรกซ้ายนี่เบรกขวามันก็กำนี่ก็เบรกมันจะดึงตัวนี้ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยดึงนะครับเป็นตัวสลิงช่วยดึงนะครับ ขันเลย เดี๋ยวเรามาตั้งทีหลัง
เฮ้ยระวัง
ค่อนข้างจะใช้เวลานานหน่อย
ไม่หน่อยอ่ะ
เยอะเลย
ขยับอันนี้เขาเรียกว่าขยับให้มันเป็นยังไงนะ
ขยับให้เส้นเอ็นมันตึง
เข้าร่องเหรอ
ไม่ใช่เส้นเอ็นเส้น ขยับให้เส้นลวดให้มันตึง
เส้นลวด เบรก
นะเวลาดึงมันจะได้นะ มันหลวมหน่อยไม่ไหน ก็หลวมประมาณนี้แหละ
ใช่เหรอ
นะ หลวมประมาณนี้ เพราะว่ามันตึงหมดแล้วนี่
พี่
พอใส่แล้วนะคอมันก็จะหมุน 360 องศาเลยทุกคนนี่เลย
เอาถุงอันนี้ออกเถอะ
นี่ เพราะว่ามันมีตัวโรเตอร์ตัวนี้นะครับ นะเวลาเบรกตัวนี้ก็ทำงาน ตัวนี้ก็ดึงลงล่าง
ขอตัดภาพไปหาสองคนนี้นิดนึง
นะ
คืออะไรล่ะคนเนี้ย ถอยถอยจอย
ได้
ต่อไป ใส่ไม่รู้ว่าทำต่อ ต่อไปใส่เบรกหน้า นะมันมีรูตรงนี้ใส่ลงไปเลย
รูตรงนี้รูตรงนี้นะคะ
นี่
ไม่ใส่นี่
ใส่ลงไป <laughs> แผ่นดินตรงนั้นทำไมไม่ใส่ตรงนั้นนะ
อันนั้นบอกครับ
รูใส่รูตรงนี้ปุ๊บมันทะลุออกมาข้างล่างนี้นะคะทุกคน
แล้วก็แหย่เข้านี่นะครับ
ว่ายังไง ว่ายังไงเอานะ
แย่เข้านี่ใช่ไหม เออ อันนี้ก็ช่างเหมือนกัน
ใส่ยากตรงนี้จะใส่ยากหน่อย
ระวังจะพัง เอา ขยับอีกไหม
ประมาณนี้ เดี๋ยวค่อยใส่ ทีนี้เรามาใส่ สายเบรกนะครับ นะเราหา ร่องให้มันตรง นี่มันจะมีร่องแบบนี้ นี่ลักษณะอย่างนี้
โอเคโอเค
นี่ เราหาร่องให้มันตรงกับเกลียวตัวนี้
มันตรงกันทั้งสองอันใช่ไหม
รูตรงกันทั้งสองอัน เราก็บิด เข้า อันออก เข้าฝั่งนี้
โอเค
ล็อกไว้
อันตัวนี้คือตัวล็อกตัวตรงเนี้ยคือตัวล็อกใช่ไหม
ใช่ใช่ ประมาณนี้ติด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 
ไงต่อยังไงต่อ ล้อมาแล้วล้อมาแล้วโอ้โหล้อมาแล้ว เอาออกสิลูกเอาออกสิครับ ได้ไหม
ถึงออกเลย
<laughs> ตัวเกาะ ขอบขอบ
จับไว้ จับไว้ เราก็เอาตัวนี้ออกก่อนตัวนี้เป็นค้ำ
แผ่นดินลบแผ่นดินลบ แผ่นดินลบ
เป็นดินโลกครับ จับช่วยหน่อยพี่ต้น โอเค
ถูกต้องถูกต้อง โดนมือไหมพี่เติ้ล ไม่เหลือ
สองมือสองคน ตอนนี้เราเอานี้ล็อกเนี่ย จะ
เจ็บไหมล่ะ
เจ็บแล้ว
เอาอันไหนล็อกอะ
ยังไงเอาตัวนี้ล็อกเข้ารูนี้
ล็อกเข้า
ได้ไหม
ตรงนั้นค่ะ
งง
แม่กดล้อลงอีกเหรอ
ค่ะ ไม่ได้ อันนี้อะไร ได้เหรอ
โอเคทำไม่ได้แล้ว
เอามือ
ไม่ต้องคลายออก
ไทย
ต่อคือทำอะไรคะ ใส่เบรกล้อหรือว่าใส่ล้อ
ใส่ล้อใส่ล้อก่อนใส่ล้อก่อน
ใส่ล้อ อือหือ
ขันล้อให้เท่ากัน ใช้กุญแจเบอร์15นะครับ
มือ
กุญแจเบอร์15
เว เวที่สโลโบ
ข้อมือพ่อก็ยังไม่หายดีนะครับ ข้อมือซ้นนะครับ ช่วงนี้
โอเค ง่ายๆก็คือขันให้แน่นนั่นแหละค่ะ ขันให้มันแน่นเนาะ อืม
ขันให้แน่น พี่เติ้ล <laughs> มือซ้าย ไม่ได้ ขันขึ้นกันขึ้นมา
ไม่ได้อีกหน่อย
พอโอเคโอเค
พอแล้ว
ตามนั้น
บอกล่ะ
ทีนี้เดี๋ยวเรามาติดตั้งเบรกสิ
บอกเดี๋ยวใส่ทีหลัง
ทีนี้เรามาติดตั้งเบรกทีเนี้ย เบรกเบรกเบรก
ทำยังไง
เอานี้มาใส่นี่ก่อน มันจะมีรูตัวนี้นะครับ มันต้องใช้
ช่วงระหว่างรอไม่รู้จะทำอะไรครับ โอ้โห ทีมงานช่างของเราแข็งขันมาก
นี่มันไม่ใช่ของเล่น
ช่วงระหว่างรอครับ อือหืออ้าว อันนี้ถามจริงว่าเติมลมหรือปล่อยลม
ไม่รู้ ไม่รู้
<laughs>
โอเคเข้าแล้ว
อือหือ ทีมงานช่าง อ้าว
อ้าวรูมันอยู่ไหนวะ
ช่างคนนี้ยังหารูไม่เจอครับ ไปต่อ ไปต่อ ไปต่อ
อ๋อ ไม่ได้ใส่รู ไม่มีรู
อืม เออ แข็งยัง อันนี้ต้องร้อยใส่เหรอคะ
ไปเลย
ความจริงมันจะมีรูแต่ทีนี้
เอาม้วนใส่เหรอคะ
มันจะเป็นล็อกเนี่ย
อันนี้คือม้วนหรือยังไงอะเล่าให้ฟังหน่อย ฝั่งนี้คือเอามาทำยังไง
ฝั่งนี้มันก็คือเอามาใส่ตรงนี้เลยมันจะมีล็อกตรงนี้อยู่ นี่ตรงนี้นะครับ
อ๋อ อ๋อ
ความจริง มันต้องมี ตัวดึงตัวรูร้อย แต่รุ่นนี้เขาเรียกว่ารุ่นนี้เป็นรุ่น V เบรก นะเบรกเป็นเนี่ยคือเรียกชื่อว่า V เบรก
อืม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 
ประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยตึง นี่แล้วก็เราก็มาใส่อย่างนี้ เราใส่ถุงไว้
ยิน ไวไป
นี่อยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับ
อ้าวอันนี้อ้าว
เอาเดี๋ยวอย่าเพิ่งดิอย่าเพิ่งกวนสิ
เฮ้ยพี่เติ้ลหายว่ะ เฮ้ยแต่เห็นมือว่ะ
นี่เราตั้ง ขัน ผ้าเบรกให้ตรงล้อ
เดี๋ยวก่อน
ให้แน่น
พี่เป็น
นะไม่ต้อง
ใช่ไหม
เดี๋ยวจะลองจะตั้งเบรกใหม่เพราะว่ามันแน่นเกินไป ให้อยู่ประมาณสักออกมาสักประมาณ5 มิล นะ
5 มิลก็คือครึ่งเซนนะ ครึ่งเซนติเมตรอะนะ
ใช่ เพราะว่าดูแล้วใส่แล้วมันแน่นมากเลยเนี่ย
พี่ทำมันนี้ได้ไหม
เราต้องดึงตัวนี้ออก คลายตัวนี้ออก
พี่ดู
นะลักษณะการคลายตัวนี้ออกนะครับ
มันคือพวงมาลัย
นี่หลุดเลย
ขายจริง
คลายออกเลย
อยู่นี่นะ
มันไม่ต้องใส่แน่นมากเราก็จะเหลือเบรกไว้ประมาณนี้
ตรงนี้ใส่อย่างนี้นะคะ ไม่รู้ว่าจะถูกหรือเปล่าลองไปก่อนลองใช้งานไปก่อน เบรกใช้ได้ไหม
ได้
แต่ว่ามันไม่ได้ห่างขนาดนี้นะคะ เนี่ยข้างหลังเนี่ยมันพอดีกันเลยเห็นไหม มันพอดีกับลวดมันไม่ได้ห่างขนาดนั้น
เราต้องดึง
มันต้องใช่มันต้องเข้าไปอีก อ๋อถ้ามันหลุดง่ายขนาดนั้นมันจะหลุดไหมอ่ะ
ไม่
อันนี้ลักษณะนี้ นะคะ
L R L ทางไหนวะ
เล็บซ้ายไหลขวา
ไอ้
R คือทางขวาของจักรยานนะคะ ส่วน L ทางซ้ายของจักรยานนะ
นี่โอ้ย
ไปแล้วไปแล้ว
ว่าแต่เรื่องหนูเรื่องของ
ใช่
อันนี้มันขาย
ฝั่งคือไม่ใช่
ได้ไหมนะถูกหรือเปล่า
เราแต่ว่า
อ่ะเวลาใส่นะครับ ฝั่งนี้
บอกไปแล้วบอกไปแล้วบอกไปแล้ว
ฝั่ง ใช้กุญแจเบอร์14นะครับช่วย นะเวลาใส่ให้ระมัดระวังนะครับอย่าให้มันปีนเกลียวไม่งั้นเดี๋ยวเกลียวเสีย แล้วมันก็จะ หลวมนะครับ ต่อไปมาประกอบ
ใส่เบาะ
บอกหาย
นี่อยู่นี่
อย่างนี้เลย
แล้ว
เวลาขี่ให้มันเบาะตั้งเบาะให้มัน balance กับตัวโครงอยากแอนขึ้นอย่างนี้
แอนขึ้นไม่ได้เหรอ
แอนมันได้
เจ็บ
เจ็บ แล้วก็
<laughs>
<laughs> มันไม่ balance นะเวลาขี่มันก็เจ็บ
balance
ใช้กุญแจเบอร์13ขันเบาะ
เบอร์13นะคะ อย่างเด็กๆดังต้องย้ำหน่อย ต่อแล้วนะ
อัดให้แน่นนะครับอย่าให้มันหลวม อัดให้ได้สองฝั่งเลย
BMX
ในที่สุดเราก็จะได้ BM แล้ว ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าเราจะมี BM
ใหญ่ไหมเนี่ย
ขันเบาให้แน่น
ไม่ได้ขับหรอกเธอ
ตัวแกนไง
ตัวแกนขันตัวแกนนะคะ
แขนตัวแกน
อ๋อ
ขันตัวแกนให้แน่นนะครับ นี่
เออ
ใช้หกเหลี่ยมครับส่วนมากจะเป็น กุญแจหกเหลี่ยมทั้งนั้นเลย เอาระหว่างรอทีมงานช่างล้อหน้ายังไม่ได้สูบเลยครับ
รอหน้าทีมงานช่าง
จ้ะ
สิ่งที่แถมมาจะมี2ไฟ ไฟขาวแล้วก็ไฟแดงตรงนี้นะครับ
ใส่ตรงไหน
ใส่ตัวข้างหลังนี้
สองอันเลยเหรอ
อันเดียว สำรอง
<laughs> ไม่ว่าแบบใส่สองชั้นอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
ป้องกันไว้ ความจริงเราจะใส่ไหมนะ
BMX ไม่มีบางคนใช่ไหม
ไม่มี
ทีมงานช่างเอาแล้วครับรอบสองครับทีมงานช่าง
ลอกคราบก่อน
เราขาดหนึ่ง
ฮึบฮึบ
สเก็ตสเน็ก
ดูนะครับ สีพัดโอ้โห ตัวนี้ขูดมา
เขาหลอกหมดเลยครับ
อะไรอะ
เนี่ย ขูดมาจากตัวน่าจะมากับขนส่ง
มาจากขนส่งหรือเปล่ามาจากที่ร้านหรือเปล่า มันจะขูดมาได้ยังไงอะ
เพราะว่าทับมาหากันอย่างนี้ร้อน
ขูดยังไงอะขอดูหน่อยดิ
สีถลอก
โอ้
ถลอกมากเลย
รอยเลยอะเป็นรอยเลยอะ เฮ้ยเหมือนจะเสร็จแล้วเลยอะ
เย้เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วหรือเปล่าเสร็จแล้วหรือเปล่า
เรือคอ ยังไม่เสร็จ คอยังหลวมๆอยู่
คอยังหลวมๆอยู่มันพับขึ้นพับลงได้เมื่อกี้นะแผ่นดินทำอ่ะ
เดินละหลบ เอากล่องมาพิงไว้ตรงนั้นก่อนจะเอากล่องมาพิงเพราะว่าเราจะเอาไปเล่นบ้านบ้า
อย่าเพิ่งเผื่อมีปัญหา
เอาเก็บไปก่อน นี่ไง
โอเคเป็นว่าเสร็จแล้วครั
เย
บ
้ไหนลองดิเฮ้
BMX เรา
อ
น้ำหนักนะครับ13กิโล นะน้ำหนัก13กิโล
เหมือนเขาล็อกตัวนี้ไว้นะคะต้องคลายออกเพราะว่าเขาน่าจะทำให้ล้อไม่หมุนนะเขาน่าจะล็อกตรงนี้ไว้ คลายออกหน่อยนึง
โอเค
อะไรลองหมุนสิ โอ้โหเสร็จแล้วค่ะ
ยกหน้าแบบ360
เฮ้ยอะไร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 ไปฝึกมาก่อนไปฝึกมาก่อน สำเร็จแล้ว
ไป
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
นี่หนูตามหลังเหรอ ได้หนูได้
โอ้ยเกินมาก บ๊ายบาย